พี่น้องค่ะ เอาจะเอาจะมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้าน อันนี้ว่าโอ๊ยทำไมขาฉันสั่นจังเลย ลัคนา ลัคนาสั่นค่ะ อืม ลัคไอ้งัว งัว งัว งัวเนี่ยงัวงัว งัวงัวอันนี้คน อันงัวไม่ต้องงัวงัวก็หูจากความใส่งอบพร้อม งัวอะไรใส่งอบด้วย เราต้องมาหย่อนขากันนะคะทุกคน เออทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาเอาเอาบิวนั่งนั่งหย่อนขาเร็วหย่อนตรงนี้ หย่อนตรงนี้หย่อนตรงนี้หย่อนตรงนี้ หย่อนขาหย่อนขา เพิ่นบ่ให้เอาอัน เอามาเอาแมวเข้า เออบรรยากาศมันเป็นแบบ นี่แม่เนี่ยเนี่ยฮะจ้ะ เนี่ยจังสิแม่นี่แม่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กะเพราข้าวปุ้น ขนม เบเกอรี่คาเฟ่ลอดช่องสมูทตี้ยินดีต้อนรับ ไม่ว่าไม่อย่างก็ อ๋อเราต้องถอดเกิบค่ะทุกคน ถอดเกิบค่ะทุกคน ดีที่เกิบเราไม่ต้องแบบว่าถ้าหายคือเราไม่เสียใจ
หาใส่
นี่ค่ะเราจะปฏิบัติตามกฎนะคะเราจะยิงแอป ไทยชนะโอ้ยดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ฉันต้องถ่ายโดยรอบก่อนฉันต้องถ่ายโดยรอบก่อนฉันจึงจะหาหมองนั่งได้ อุ้ยไปนั่งอุ้ยฉันต้องนั่งได้นั่งห้อยขา ตรงไหนอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ห้อยขาแต่อันนั้นได้ห้อยขา คือเอาตรงไหนก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็เย็นเหมือนกัน ทางนู้นก็จะเป็นแบบ ฝั่งสุภาพสตรีจะอยู่นู่น สาวๆจะอยู่นี่ไง โอ้โห คือสั่งกินได้เลย อยู่นู่นพี่เลงก่อนพี่เลงลัคนาก่อนหาแสงก่อน ไหนตรงนั้นแสงแต่ตรงนั้นแสงดีมากนะหนูเราควรจะไปนั่งไหม อุ้ยควายควายควาย นู่นพี่หมายถึงอยู่นู่นควายอยู่นู่น <laughs> ให้เบิงบรรยากาศค่ะ โดยรอบ มันเป็นมันเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาเด้อทุกคนค่ะหย่อนขา หย่อนขาบ้านเฮาเอิ้นป่อนขา ป่อน <laughs> ป่อนขา เทขาอันนั้นก็สิเป็นซุ้มแบบ เพิ่นนั่งส้มบรรยากาศส้มวิวแหมพี่น้อง นี่อุ๊ยแสงคือดีมากอ่ะ แสงคือชัดเจนแสงคือได้มากแสงคือยอมมาก ยอมแสงมากมุมนี้ก็คือดี อืม นี่
หันมาหันมาสิเลย
เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าค่ะ ได้ดีมาก อืม อืม เดี๋ยวรอกินเดี๋ยวกินจ้ะ จ้ะ สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สติง and say hi to all my friends from around the world เอากินพี่น้องมาที่นี่เด้อเบิงของข่อยสร้างอัน ก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยำแบบหย่อนขา แล้วก็มี ผัดกะเพราขนมจีนเขาเช็คหน้าตานะพี่อ่านเขาเช็คหน้าตาเขาจะเอามาให้ใครก่อนนะ <laughs> อืม เรา อันนี้คือเงินทอนใช่ไหมโอเคค่ะ เรามากินข้าวกับ น้องตุ๊กและควายตุ๊กหลบควาย ควาย <laughs> ควายอยู่นู่น <laughs> ควายปลอมค่ะทุกคน <laughs> ควายปลอม เอากินแม่ตุ๊กเร็วๆแล้วก็มีแดงโซดาพี่น้องค่ะแดงโซดา เราปรุงเลยเรากินเลยเราอะ เรากินเลย
กะเพราอันกะเพรา
ไม่อันกะเพราพี่จะชิมเฉยๆหรอกเพราะว่า
กะเพราขนม
พี่ไม่รู้พี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกะเพราขนมจีน ทุกคน มา
อืมไม่ละไม่อยาก
อะไร
ชิม
ขอชิมก่อนนะทุกคนกะเพราขนมจีนเอาขนมเส้นมาผัดกะเพราแม่ยายบ้านข่อยเขาก็เศร้าใจแต่ปลาแดกเท่าไหร่เฮ้อ อืม
ถึงไหน
ก็แซ่บแต่เราไม่คุ้นไง อืม
เราไม่คุ้นรสชาติของมัน
อืมแต่ว่ามันก็แซ่บไปอีกแบบไง อืมเนี่ย เนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยมันจะเลิศอ่ะเนี่ย เนี่ย อือหืออือหือ เธอเชื่อฉันไหม ไม่ต้องปรุงอ่ะ อร่อยมาก อืม อร่อยมากอ่ะไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอ้โหล่วงล่วงล่วง เก็บเงินก่อน <laughs> เงินสำคัญเราต้องเมียนก่อนนะ ต้องเมียน เงินสกเงินงาน ได้เงินมันก็เลี้ยงเขามัน <laughs> จะหัว เส้นเล็ก มีเกี๊ยวด้วยมีไข่นำ แต่ อยู่การค่ะแต่อย่าถามว่าอำเภออะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่าอยู่หลังหลังวัดถ้ำเสือพี่น้อง อืม วันหนึ่งไปย่างวัดถ้ำเสือมาค่ะ แล้วมันก็แวะ มากินนี่แหละหย่อนขา เขากำลังสวยอ่ะ บรรยากาศคือดี กินเสร็จก็คือ ขึ้นรถแล้วก็ไปซื้อของฝากแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะเพราะว่ามันระยะทางมันไกลพี่น้องค่ะ อืมอืม
แม่ใหญ่ยา
อืม
จงอธิบายรูปนี้พอสังเขป
<laughs> อืมอืม
เอาจะเสีย
ดีดี
จะเสียแม่แตงเว้า
อืม ค่ะ อืมค่ะ เก็บเงินทอนแป๊บ เลี้ยงเขาผู้ไส้ในเยียง ก็เลยมีเงินหอกเงินทอน <laughs> พอดีพี่อ่า พี่พี่ขับรถตู้นะคะเพื่อนน่ารักมากเพื่อนบริการดีมากเลย ก็เลยดูแลวันนี้ดูแลเป็นเจ้าภาพเพื่อนนะคะทุกคน อืม เถ่ามาเป็นกระเทยเถ่าต้องใส่เป๋เล็กหน่อยนะคะ อืม โอ้ย แม่เถ่าแล้วแม่สะอ่อนตัวลายแม่อ่อนซ้อนตัวลายให้แม่ถ่ายรูปตัวแล้ว แซ่บไปหลีพี่น้องไม่ต้องปรุงเลยเขาบอกเลย บริตัว เนี่ยไข่มันอ่ะ ไข่มันคือแบบ ไข่คือพอดีมากอืม อืมอลังอลังปังเปะ
ออกลำนาลายไป ไปเกลือห้าเปียง
อืม
บุรีดี ไปเพื่อนปลาจากปลาสักเพื่อนสิทธิ์ไหม
อืม เบิ่ง คุณจุกแล้วสั่งนักเก็ตไก่มา กับเค้กเค้กกาแฟ กับน้ำเอียงบุตรแล้วสั่งน้ำอย่างมาบุ ของข่อยสั่งน้ำแดงโซดา คุณตุกแล้วกินน้ำเหล้าขาว
ไป
เรากินเหล้าขาว แดงโซดาจ้า ใส่ดอกอันสั้นพูดแล้วเนาะสีม่วงสีกระเทย อือหือ น้ำแดงโซดาคือแบบ ดีมากหญิง โอ้ ฉันไม่เคยโกหกใครนะ ชีวิตนี้ ฉันบอกเลย ผู้ชายฉันก็ไม่โกหกฉันจริงใจมาก <laughs> อืม ฉันมีคำถามถามว่า เวลาฉันไปจังหวัดเลยอ่ะ จังหวัดตัวเองอ่ะ ไปหากินข้าวอ่ะ ทำไมไม่ค่อยเจอคนหล่อ <laughs> มันย้ำออกมาต่างจังหวัดคือพ่อแต่คนหล่อๆจะสูงกูก็มาสูนแต่
แต่ว่าคนรอขอนอยู่นี่เบิดว่าจั่งซี้
ฮะ โอ้ย
คนรอเขาขอนอยู่นี่
ตุก เหรอ
เออ
อืม มันเป็นคนตาเธอมันบังบทบังความรอมอ่ะ
อาจสิบดแหน่
อืม อืม
ช่วยหมดเลยสิ
อืม อืม อร่อย
มันไม่ทีหลังเอาไว้ก่อน ลืม
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ลืมก็ไม่เป็นไรเขาอะ
ฉันบอกเลยใครกลัวความสูงอ่ะไม่ต้องมานั่ง
สูงคัก
<laughs> มันจะเป็นเสียวๆขา บ่เสียวจังได้
เอาไป
แนมหน้าไปก็เห็นวัดแม่ <laughs> บรรยากาศ <laughs>
ซื้อของเยี่ยมเต่งแล้วเอาคนมาคนมาใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ใส่ห้องเบิดไป
อืม ไม่ได้ปรุงเลยจ้ะ อร่อยมากจ้ะ บอกตาดำไปนะจ๊ะ
บอกว่าใครเนี่ย
ฉัน <laughs> บอกเจ้าของ ครูตุกแล้วเปะแล้วหลูองศาแล้วเขาใกล้กล้องไม่ได้แล้วว่ะ มันเห็นตีนกาแล้วว่ะ อืม
บุตรทอกหมดอายุ ไม่ได้ไปเติม
เติมนะหนู นางเอกละครฉันด้วยนะ พวกฉันสิพากันเฮ็ดหนังสั้น
เรื่องชีวิตไผชีวิตมัน
เรื่องชีวิตไปชีวิตมัน
ที่ขอน้ำตาล
ฉันฉันเฮ็ดหนังสั้นที่มีคนเบิ่งมาหญิง
นี่
เข้ามาด่า
หาตึกแห งมหอยเจ้
<laughs> ซ้อมดูสิสมบทบาท
เออยายยายเจ้าอั่น เออถามว่าคันสมมุติเฮ็ดคอนเทนต์ไปตึกแหงมหอยงมปลา หว่านแห
เดี๋ยวฉันซ้อมละครสั่ง จะมางมหอยงมปลาอะไรหนุ่ม กระจอกกระจอกบ้านนอกแบบนั้นเนี่ยฉันไม่ดูหรอก แอะ
อืม
สมบทบาทว่ายาย
สมภาพสมแน่
อืมอืม
หอยปูตัวนี้ก็เป็นตาแซ่บ
พอแล้ว
เออ
พี่น้อง เบิง แอดมินตุกแล้วเห็นอีปูฉันจะทายให้เบิง ฉันจะซูมให้เธอเบิงเด้อ
ยังอยู่นี่จะปลูก
นั่น
อืมมันเป็นตาแซ่บแต่นี่แหม
นั่น คือเป็นแต่แสบพนะอ่านกินปูแล้วนึงค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นั่น เนี่ยเห็นไหมเห็นอีปูไหม เออ
ยายเอาของ
สวยมาก บรรยากาศน่านะโอ้โหออนซอนควายมากเลย อืม นั่นคือวัดถ้ำเสือเด้อพี่น้องเด้อ นะคะผู้ใดมากก็ไปเที่ยวนะจ๊ะ เออโอ้โหอิ่มแล้วขอบพระคุณทุกคนหลายๆค่ะที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เอ่อคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ยีสวบอัน อันเล่นเลาะไปมองนั้นมองนี่ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาสู่เบิงในยาย โอ้ยก็มากดไลค์กดแชร์ให้ฉันเนี่ยเฮือให้ได้ก็ได้ขออะไรเฮือ แต่สิล่ำขอแช่แล้วเนี่ย <laughs> ขอบพระคุณหลายๆจ้า thank you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตูกบ๊ายบายเนี่ย
มามาค่ะ
อืมจ้า
ดีค่ะ